สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้พามาดูดอกคุณนายตื่นสายค่ะ ที่เราตัดเอาไว้สำหรับเตรียมส่งลูกค้านะคะ ตะกร้านี้ 25 สีค่ะ 25 สี เรามัดให้สีละ 10 กิ่งนะคะ 25 สีก็ 250 กิ่งค่ะ ราคา 650 บาทรวมส่งนะคะ มัดให้สีละ 10 กิ่งสวยๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ นี่รับไปแล้วก็สามารถนำไปปลูกต่อได้เลยนะคะ สนใจสั่งซื้อก็โทรกันเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 นะคะ เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 ค่ะ หรือว่าติดตามดอกไม้สวยๆ ที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้ยุ่งลาไปก่อน บ๊ายบายนะคะ